วันนี้เราอยู่กันที่งาน All Japan <laughs> ที่ไม่ที่อ่า
TNPA All Japan
All Japan เนี่ย <laughs> เอาใหม่
All Thailand Young Koi Show
เอาใหม่เลย เอาใหม่เลยไหม
นะครับก็งานนี้เป็นงาน Young Koi Show เป็นงานประกวดปลาคาร์ฟไซส์ไม่เกินหกสิบห้าเซนตั้งแต่
อ่า หกสิบห้าครับ
สิบห้าถึงหกสิบห้า เซนนะครับแล้วก็จัดที่เดอะมอลล์งามวงวาน
ใช่ครับ ครับผมตอนนี้ข้างหลังผมนะครับ
นะครับ
ก็กรรมการกำลังทำการตัดสินปลากันอยู่นะครับ
อ่ากำลังประชุมกันอยู่เนาะ
ก็เดี๋ยวเรา อ่าเดี๋ยวเราพาทุกคนไปดูบรรยากาศรอบๆงานกันว่ามีอะไรบ้างมีบูธต่างๆ มากมายเลย เดี๋ยวเราไปลุยกันเลย
ใช่แล้วก็ มีแก๊งปลาถุงด้วยสำหรับช่วงบ่ายเดี๋ยวเราจะพามาเดินดู
อ่าแก๊งปลาถุง
เดี๋ยวก่อนอื่นนะครับ
ปลาถุง
เราไปดูบรรยากาศในงานก่อน แล้วก็ดูว่าตามบูธที่มาจัดงานที่เนี่ยมีอะไรกันบ้างที่น่าสนใจ
มีอะไรพิเศษ
ใช่เดี๋ยวเราไปดูกัน
โอเคป่ะ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่บูธแรกกันเลยนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่บูธเพสโต้ ค่อยฟาร์มกันนะครับ อันนี้พี่ตู่ก็กำลังเอาปลามาขายกันในงานนะครับ ก็มีปลาอะไรบ้างเนี่ยก็มาดูกันเลยครับ มาดูปลาครับสวัสดีฮะพี่ตู่โบกมือแล้วนะ พี่ตู่เอาปลา เอาปลาอะไรมา ขายบ้างครับพี่ในงาน
อ๋อ ตอนนี้ก็จะมีเป็นชิโร่นะฮะ ชิโร่เนี่ย
อ่า
จะเป็นตัว bloodline นะครับ M Godzilla
อ่า
นะฮะ ที่เขาเพิ่งจะได้รางวัลใหญ่ที่งาน All Japan ที่ผ่านมานะครับ
อืม
แล้วรู้สึกจะเป็นซากุระไอ Grand Champion ซากุระนะ
ครับสายเลือดของเอ็มกอซิล่าก็อยู่ที่เมืองไทยไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ครับผม ใช่ ใช่ครับ แล้วก็จะเป็นของ โมโมทาโร่
อ่าโมโมทาโร่
โมโมทาโร่เนี่ยจะเป็นกิรินโคฮากุ ลูกของมาโกะโคฮากุ
อ่า
นะครับ ชุดนี้จะเป็น bloodline ของมาโกะนะครับ นะฮะ แล้วอีกส่วนตัวจะเป็นอันนี้จะเป็นโตไซ
ตัวไส้
ก็จะเป็นของตันโจโมซันเก้ตันโจธรรมดาของมัตสึเอะ
มาซื้อเอะนะครับ
ครับผม ที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ ของเรานะฮะที่เด่นก็จะอีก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 รายการหนึ่งเลยก็คือจะเป็น
ตันโจกิลิน
ตันโจและก็ตันโจกิรินนะครับ ที่ของทางฟาร์มที่จะเด่นก็จะมีเป็นชิโร่
ชิโร่กับตันโจ
ตันโจนะครับ ตันโจเนี่ยที่เด่นก็คือของมารูจูนะครับ
อ่า อ่ามารูจูทำตันโจดีอยู่แล้ว
ใช่ครับ เรื่องผิวพรรณนี่เขาก็โอเคมากๆเลย
อ่า
นะครับ
แล้วราคาไม่ไม่แรงด้วยนะ
ราคาไม่แรงด้วยครับ
ใช่ครับ เชิญครับเชิญเชิญครับ
เทสโต้ขายปลาราคาไม่แรง
ครับผม
สำหรับใครที่มาร่วมงานนะครับก็สามารถเข้ามาแวะที่บูธ
ใจบูธได้เลยครับผม
อ่ามาแวะที่บูธของพี่ตู่ได้นะครับ
ครับผม
ขอบคุณครับพี่ตู่
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
ฮะ
บวกเลยสายเลย
อ่าครับผมบูธที่สองครับเรามากันที่บูธของไทยนิปปอนนะครับ ไทยนิปปอนเนี่ยเขาก็จะ เอาปลาเอาใบเซอร์มาเลี้ยงให้ทุกคนได้ดูนะครับ แต่ไม่ได้มาดูเฉยๆนะครับเขาเอามาขายด้วยนะครับ ซึ่งผมผมกับกันเนี่ยก็โดนไปแล้วคนละตัว
ไหนเอามาโชว์หน่อยดิ
นะครับ อ่าใบเซอร์อยู่ไหนวะ
ขอขอ
อ๋อเขาเก็บไปแล้ว
ขอใบ cer มาโชว์หน่อย
ประชาสัมพันธ์ก่อนนะครับ อันนี้ซื้อไปแล้วหนึ่งตัวนะครับ
โตเข้าไป
โดนเข้าไปครับหนึ่งตัว อันนี้เป็นปลาอีเวนต์ของทางไทยนิปปอนด้วยนะครับ ซื้อปลาที่นี่ก็สามารถเอาไปร่วมกิจกรรมของทางไทยนิปปอนได้นะครับ
แข่งเลี้ยงใช่ไหม
แข่งเลี้ยงอ่ามีรางวัลให้ด้วยนะครับ ใครที่สนใจก็ มาเที่ยวงานก็สามารถเข้ามาซื้อได้นะครับ หรือว่ามาไม่ทันงานก็สามารถทักไปที่เพจไทยนิปปอนได้นะครับ อันนี้หนึ่งตัวอีกตัวหนึ่งอยู่ไหนวะ
ขอขอดูอีกตัว
ขอดูอีกตัวหน่อยครับอ่าและนี่คืออีกหนึ่งตัวนะครับตันโจโชวานะครับ อีกตัวจะเป็นซันเก้นะครับสองตัวที่เราเหมาไม่ได้เราเหมา
ร่วมกิจกรรม
ที่เล่นที่เราร่วมเล่นกิจกรรมของทางไทยนิปปอนเขานะครับ
ขอขอขายของหน่อยได้ไหมคะ
อ่าได้ครับได้พี่
ค่ะถ้าท่านใดสนใจนะคะ ก็สามารถทักมาที่เพจไทยนิปปอนได้เลย หรือจะเป็น Line แอดก็ได้นะคะ เพื่อกิจกรรมอ่าจัมโบ้โทไซแข่งเลี้ยงค่ะ
ครับ
อันนี้มีรางวัลอะไรบ้างครับ
อ่ารางวัลเรามีมากกว่า สามแสน บาทเลยนะคะเดี๋ยวขออนุญาตโชว์รางวัลนิดนึงนะคะ
อ่า อ่า
นี่ค่ะ อันนี้เป็นรางวัลทั้งหมดของเรานะคะ
เดี๋ยวไปขึ้นรูปก็ได้นะ
นี
อ่าเดี๋ยวขึ้น่ให้
อ่า Grand Champion ห้าหมื่นบาทนะครับซึ่งจะเป็นของผม
แกรนด์แชมเปี้ยนห้าหมื่นบาทเลยนะคะ
เอ้ยหรือเปล่าเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวต้องไปดูเรื่องในเรื่องของการ
เอ้ย
skill การเลี้ยงแต่ละคน
skill การเลี้ยงก่อนใช่ครับ
ใช่ค่ะถ้ายังไง
อันนี้ฝีมือล้วนๆ
ถ้ายังไงก็ฝากไทยนิปปอนด้วยนะคะขอบคุณ
ครับผมขอบคุณมากครับ เดี๋ยวเรามาดูบูธต่อไปนะครับ เป็นบูธของอาหารปลาครับพี่ชาครับ สวัสดีครับพี่ชาอันนี้พี่พี่ชาเอาอะไรมานำเสนอบ้างครับเนี่ย
ครับผม อ๋อ อ่าโอเค วันนี้ที่บูธเนี่ยฮะตอนนี้อาหารมันเริ่มน้อยลงแล้วเนาะเพื่อนๆมา
อ่า
action ก็คือวันนี้เรานำอาหารปลาคาร์ฟระยองโค้ยฟู้ดนะครับมาวางที่บูธ
ครับพี่ชา ครับ
แต่วันนี้เราไม่ได้ทำการจำหน่ายนะ
อ่า มาแจกนะครับ
แจกนะฮะสำหรับเพื่อนๆที่มา action แล้วก็เช็คอินที่นี่นะครับ
ครับ
ข้าวปลา อาร์ บี เค เพื่อนๆเคยใช้กันอยู่แล้วทราบอยู่แล้วว่าคุณประโยชน์เป็นยังไงบ้างนะครับปรับสมดุลด้านโครงสร้างนะครับ
ครับพี่ชา ครับผม
แล้วก็ดูแลเรื่องของผิวพรรณของปลา
ครับ
โดยเฉพาะปลาที่เป็นชิโร่ซีรีส์เนี่ยเพื่อนๆใช้แล้วประทับใจแน่นอนนะต้องลองใช้ด้วยตัวเองนะฮะ
ครับพี่ชา
แล้วก็ใช้ให้ต่อเนื่องครับนอกจากอาหารปลาคาร์ฟแล้วก็ยังมีปลาคาร์ฟด้วยนะ
ครับผม อ่า มีมีปลาด้วยนะนู่น
เข้าไปชมโมโมทาโร่กันหน่อยไหม
อ่า
อ่าเอา
นี่คือโตไซใช่ไหมครับพี่ชา
ครับเป็นนิวโทไซครับจากโมโมทาโร่นะฮะขนาดอยู่ที่ประมาณ
อ่าเป็นนิวโตไซ
สิบห้า ถึง สิบแปดเซนติเมตรนะครับปลาที่เราตักขึ้นมาเนี่ยประมาณ ยี่สิบ ตัว ต้องบอกว่าอันนี้เป็น random นะก็คือไม่ไม่ไม่ได้คัดนะ
ครับ
ตักจากเจ็ดสิบตัว
เราแรนดอมขึ้นมาเลย
ใช่ครับ ช้อนขึ้นมาให้ดูเลย ซึ่งคุณภาพของปลาชุดนี้เหมาะกับทั้งงานประกวด แล้วก็เลี้ยงระยะยาว สังเกตได้จากเรื่องของคุณภาพของโครงสร้างนะฮะแล้วก็ เรื่องของคุณภาพของสี เรื่องของ pattern นะครับ เรื่องของผิว ต้องบอกว่าชุดนี้เข้ามาพร้อมจริงๆนะครับ
ครับพี่ชา
แล้วก็เปิดขายในวันนี้ด้วย แล้วก็เราจะทำ โปรพิเศษให้กับเพื่อนๆที่ไปร่วมงานวันเปิดฟาร์มแมทริกโคยฟาร์ม
อ่า
วันที่ สิบเก้า นะครับ ฝากด้วยนะครับ สิบเก้า มีนาคม
สิบเก้ามีนานะครับ
ครับที่แมทริกโคยฟาร์มที่พันท้ายนรสิงห์
ครับผม
สมุทรสาครนะครับ
โอเคครับพี่ชาขอบคุณมากครับพี่
ครับขอบคุณมากครับครับ
สำหรับใครที่สนใจอาหารของระยองโค้ยนะครับ ก็สามารถติดต่อไปที่ Facebook ของพี่ชาได้เลยนะครับระยองโค้ยหรือว่าเพจระยองโค้ยนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปเดินดูบรรยากาศรอบๆงานกันดีกว่าครับ โอเคครับตอนนี้กรรมการด้านหลังผมนะครับก็กำลังทำการตัดสินปลาบ่อกันอยู่นะครับตอนนี้เราได้ grand champion แล้วนะครับเป็นดอยโชวานะครับเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดู grand champion ในงานนี้กันนะครับว่าจะสวยแค่ไหนเดี๋ยวเราไปดูกันเลย
ตอนนี้ Grand Champion มาอยู่ที่บ่อ จัดแสดงแล้วนะครับ เป็นดอยโชวาจากฟาร์มมารุชินนะครับ ตัวนี้ไซส์ หกสิบห้า เซนเป็นดอยโชวาที่สวยมาก ๆ เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดู รายละเอียดปลากันดีกว่านะครับ
โอเคครับเดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์ผู้ร่วมงานในวันนี้กันดีกว่าครับพี่แก๊ปสวัสดีครับ ขอสัมภาษณ์หน่อยครับพี่
กูว่าแล้วไอ้สัตว์แม่งมันตรงที่อะไรแปลกๆอย่างเงี้ย
อ้าวพี่แก๊ป
ครับพี่ครับครับผมครับ
ใส่ ใส่ใส่เสื้อตัวเดียวกับผมเลยนะครับเนี่ย
ไม่ได้อ่านไลน์ฮะ
อ๋อพี่แก๊ปไม่ได้ไม่ได้อ่านไลน์นะพี่แก๊ปครับพี่แก๊ปส่งปลาไหมครับในงานนี้
ไม่ได้อ่านไลน์ครับ ไม่ได้ส่งครับ
ไม่ได้ส่งแต่มามาร่วม
ปลา มาร่วมมาดูอะไรเงี้ยสนุกสนุก
มาร่วมมาชม อ่ารู้สึกรู้สึกไงกับงานนี้บ้างครับพี่แก๊ป
มา สนุกนะ
อ่า
ได้อย่างแรกเลยได้มาเจอพี่ๆน้องๆก่อน
อ่าได้มาเจอเพื่อนฝูงกัน
อ่าเพื่อนฝูงกันใช่แล้วเดี๋ยวพอเนี้ยกรรมการตัดสินอยู่เดี๋ยวพอเขาเปิดให้เราได้ชมปลาแล้วเนี้ยเดี๋ยวเราก็อ่าค่อยดูใช่
เราก็จะพาเข้าไปชมข้างในเนาะ โอเคครับพี่แก๊ปไม่ได้ส่งแต่ก็มาร่วมงาน
แต่มาร่วมงานใช่
อ่าสนุกสนานกันไปครับเดี๋ยวเราพาไปดูบรรยากาศอื่นๆดีกว่าเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์คนอื่นๆด้วยนะครับว่าเขารู้สึกยังไงกับงานนี้ส่งปลากี่ตัวยังไงหวังรางวัลอะไรในงานกันบ้างเดี๋ยวเราไปเจอกันครับผมเดินผ่านมาครับผมเห็นอยู่บูธของพี่เดชเนี่ยแหละมีคลิปผมออนอยู่ด้วยนะ อันนี้ไม่ได้นะติดลิขสิทธิ์นะครับเนี่ย <laughs> อันนี้ไม่ได้พี่ติดลิขสิทธิ์นะเนี่ย <laughs> โอเคครับอันนี้ของพี่เดชนะครับกิจกรรมของเพสโต้ในวันที่ สิบสอง มีนานี้ใครสนใจก็จับจองกันได้นะครับที่ไลน์เพสโต้โคยฟาร์มครับผมสัมภาษณ์ป๋าวัดกันนะครับว่าว่าป๋าวัดเนี่ยส่งปลากี่ตัวป๋าครับส่งปลาทั้งหมดกี่ตัวครับ
สิบแปดตัวครับ
สิบแปดตัวป๋าหวังรางวัลอะไรในงานนี้บ้างครับ
ก็ไม่ได้หวังอะไรมากแล้วถ้าก็ส่งร่วมสนุกสนุก
อ่าแล้วป๋ารู้สึกไงกับงานในวันนี้บ้างครับป๋า
งานก็ดีครับ
งานดีนะครับ
อ่าจัดดีได้ดีโอเค
โอเคครับ อ่าป๋าวัดนี่สุดยอดนะครับผมบอกเลย <laughs> อาวุโสสุดในวงการแล้วเนี่ยฮะจากฟาร์มอะไรครับป๋าซะหน่อย
อะไรครับ
ป๋าฟาร์มชื่ออะไรครับป๋า
Love and Life ข่อยครับ
อ่าใครที่สนใจฟาร์มของป๋าวัดนะครับก็ติดต่อป๋าวัดได้โดยตรงเลยนะครับผม
ถ้าในเฟซก็วัดรวมทรัพย์นุกูล
นี่บอกชื่อนามสกุลเรียบร้อย ขอบคุณมากครับป๋า กำลังหิวเลยครับผมเรามาอยู่กันที่บูธเพสโต้การ์เด้นนะครับ สวัสดีครับพี่แนน
ค่ะสวัสดีน้องกันน้องฤทธิ์
พี่แนนนำ นำอะไรมา จัดในงานครับวันนี้
ไส้กรอกหม
อู่า
อันนี้ ที่ร้านทำเองสูตรของที่ร้านเลยนะ หมูล้วนหมูแท้
อ่า ใช่ครับผมไปลองมาแล้ว
ไม่มี อร่อยใช่ไหม
อร่อยครับ
ไม่มีสารกันบูดไม่มีผงชูรส
ครับพี่แนน
อันนี้ก็เบอร์เกอร์ค่ะ
อ่า
เป็นซอสเพสโต้มายองสูตรของที่ร้านเหมือนกันอันนี้
อ่า ทุกอย่างที่ร้านคิดเองหมดเลยนะครับ ผมบอกเลยว่าใครที่มางานนี้และหิวนะครับ เข้าได้ครับที่บูธ Pesto Garden ครับผม และตอนนี้นะครับด้านหลังของผมนะครับ ก็จะคือการตัดสินปลาถุงกันนะครับ ตอนนี้ก็ตัดสินไซส์ สิบห้า บุเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตอนลังไปไซส์อื่นๆต่อนะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับ ตอนกรรมการตัดสินกันเลยดีกว่าว่า จะเป็นยังไงอ่ายกกล้องสูงนิดนึงครับ อันนี้ตัดสินไซส์ สิบห้า บุอยู่นะครับ <coughs> ในงานนี้นะครับทุกคนก็ส่งปลากันค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรเลยนะครับ งานในวันนี้ก็คึกคืนครับ บรรยากาศ สนุกสนานครับ มาเจอกัน มาพูดคุยกันมาขิงใส่กัน
ตอนนี้ประกวดสิบห้าอยู่
อ่า ตอนนี้ก็กำลังตัดสิน ปลาไซส์ สิบห้า บุอยู่นะครับ ตอนนี้ก็มาถึงสาย เอ่อวันนี้ผม
อะไรอ่ะ
สายอะไรผมมองไม่เห็นอะ
ฮิคาริอยู่
ฮิคาริอ่าฮิคารินะครับ <coughs> อันนี้ปลาที่ไม่มีนี่ไม่ใช่ว่าไม่ส่งครับคือเขาส่งไปแล้วแล้วก็ได้รางวัลไปแล้วก็จะไปขึ้นอยู่ใน ตารางด้านบนนะครับ เพื่อไปหา รางวัลใหญ่ ๆ ตัดสินกันหารางวัลใหญ่ๆของงานนี้นะครับ เช่นพวกซูบากิไพส์อะไรพวกนี้เนาะโคคุเกียวอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วตอนนี้นะครับ กรรมการก็ได้ตัดสินปลาไซส์ สิบห้า บุเนี่ยเกือบเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ละตัวนะครับที่มาอยู่ตรงนี้ก็จะได้รางวัล winner ในแต่ละสายของตัวเองนะครับ ที่หนึ่ง เพื่อมาชิงหารางวัลต่างๆนะครับ
โอเคครับ ตอนนี้นะครับ กรรมการก็ได้ทำการตัดสินปลาบ่อเสร็จไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เรามาเดินดูปลากันดีกว่า ว่ามีตัวไหนน่าสนใจบ้างนะครับ ในใจผมตอนนี้คือผมมาชอบ ตอนนี้ส่วนตัวชอบตันโจโชวามาก แล้วก็เก็บสะสมตันโจโชวาอยู่ในคอลเลกชันประมาณ สิบ ตัวแล้วนะครับ เดี๋ยวเราพาไปดูตันโจโชวาของเราในคลิปหน้ากันนะครับ คลิปนี้เดี๋ยวเรามาดูปลาใหญ่กันก่อน <laughs> นี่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 ผมดูแบบจากในรูปนะ นี่ อันนี้ก็เป็นปลา รวมๆนะครับ กินลินโชวาอะไรพวกนี้ นี่ตัวนี้โคกูได้ที่สอง
ที่สองยังขนาดนี้แล้วที่หนึ่งจะขนาดไหนครับ
เออที่หนึ่งอาจจะเอาเข้าไปแล้วหรือเปล่า อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ มาผมเจอตันโจโชวาตัวหนึ่งแล้ว เดี๋ยวเราพามาดูกัน อ้าวอ๋อนี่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  ติดออกอยู่ โอ้กิเลโงชิกิสวยดีนะ
ใช่ ก็ตัวนี้ผมเคยเห็นที่ไหน
เออคุ้นๆนะ
เปิดออกให้เขาปะเนี่ย
อันเอ่ออันนี้รู้สึก อันนี้น่าน่าน่าจะของของของเพสโต้ค่อยฟาร์ม
ครับในส่วน พื้นที่
อ่าใช่ใช่ใช่
การตัดสินนะครับ ไม่ว่าจะเป็นของปลาบ่อนะครับและปลาถุงนะครับอีกสักครู่หนึ่งนะครับ กรรมการนะครับจะเข้าไปทำการตัดสินเพิ่มเติมนะครับในส่วนของรางวัลเมเจอร์
นี่อันนี้ก็มีซันโจชวามาให้ดูกัน
ซึ่ง ตัดสินนะครับใช้พื้นที่นะครับช่วงนี้ท่าน
โอเคนะครับก็ประมาณนี้สำหรับ
อีกสักครู่เดียว
ปลาบ่อนะครับ
พื้นที่
<coughs> เดี๋ยวเราเดี๋ยวทีนี้เดี๋ยวเราจะพาไปดูปลาที่ได้รางวัลต่างๆกันในส่วนของปลาบ่อนะครับเดี๋ยวเขาจะ
เมเจอร์นะครับสำหรับปลาบ่อ
ย้ายปลาออกไปด้านนอกเดี๋ยวเราพาไปดูกันครับ
แล้วเดี๋ยวเราพาทุกคนมาดูซันเก้ที่ได้รางวัลโคคุเกลหกสิบห้าบุกันนะครับว่าจะสวยมากแค่ไหน
พี่ทองจับได้เลยพี่
จัดการได้เลยครับพี่
พร้อม พร้อมระยะได้เลยพี่
ย้ายได้เลยครับพี่ตามสบายเลยครับ อันนี้คือซันเก้ที่ได้รางวัลโคคุเกียวหกสิบห้าบุในงานนี้นะครับดูครับ pattern
สวยงามมาก
body สวยงามครับ เหมาะสมกับรางวัลโคคุเกียวมาก
อันนี้พี่ทองก็กำลังย้ายน้องนะครับไปที่บ่อจัดแสดงนะครับ
ใช่พี่ทองเจ้าของ
ไม่ใช่พี่ทองดูแลปลาตัวนี้ให้
พี่ทองเป็นตัวแบบตัวนี้ให้นะครับ อืมไม่ธรรมดานะครับผมบอกเลยตัวนี้
สวยมาก
สวยมากครับเป็นซันเก้ที่เรียบร้อยและสวยมาก
ดูวิธีการจับ ปลาแบบมือเปล่าเรียกได้ว่าไม่ง่าย
ไม่ไม่ง่ายนะครับมือเปล่าไม่ง่ายเดี๋ยวต้องให้ให้พื้นที่พี่เขานิดนึงนะครับ การจับปลานี่ถ้าไม่มีอุปกรณ์ช่วยแล้วจับอย่างนี้ในบ่ออย่างนี้ถือว่ายากพอสมควรเลยนะครับต้องใช้ความชำนาญนะครับ
อืม อืม
ดูครับ เรายังต้องยกกันสองคนพี่เขายกคนเดียว อ่าตามพี่เข้าไปเลยครับ
อ่าไป
ในบ่อ
โอ้โหไอ้นี่เสื้อนี่โฆษณาปะเนี่ย
โฆษณาไหมครับไดซิกิโคเซ็นเตอร์เนี่ย อันนี้เขาไม่ธรรมดานะครับเนี่ย
อืม
อ่าโคคุเกียว prize หกสิบห้าบุนะครับเป็นซันเก้ได้รางวัลไป นะครับ ในโคคุเกียวเนี่ยมันจะไปชิงกันระหว่างปลาปลาหลักเนาะ
ใช่
โคฮากุโชวะซันเก้นะครับ
ในไซส์สี่สิบในไซส์หกสิบห้า
ในไซส์หกสิบห้านะครับก็เป็นเจ้าซันเก้ได้รางวัลไปนะครับ
อันนี้ฟาร์มอะไรพี่ทอง
หลังจากที่เราพาทุกคนไปดู grand champion ของงานนี้แล้วครับเดี๋ยวเราพาทุกคนมาดู male mature champion กันครับว่าจะสวยแค่ไหนเป็นโคฮากุนะครับ มีความคิดเห็นยังไงบ้างครับคุณกัน
ตัวนี้ก็สวยงามนะครับ นี่เอาออกออกให้ดูละ ผมไม่ไม่รู้ฟาร์มอะไรนะครับตรงนี้ไม่รู้รายละเอียด
ใช่ เป็นปลาที่ body และ pattern สวยมาก
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับ
อืม เรียบร้อยดีนะครับ
ใช่ครับ
เนื่องใน
แต่ว่าเนี่ยในงานเนี้ยผมเท่าที่ผมเดินเดินดูสำหรับปลาบ่อนะ
ในวันนี้นะครับมีสปอนเซอร์ของเราเนี่ย
ผมเจอตัวที่ผมชอบมากๆเลยแล้วตัวหนึ่ง
มา สนับสนุนนะครับงานในวันนี้มากมายนะครับ
อ่าผมรู้ว่าน่าจะเป็นโชว่า
ใช่
ก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นิดนึงครับ
โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปดูปลาที่ผมชอบกันนะครับนี่จะ
นะครับ
อ่า
เป็น mature champion
ครับ
จากผลิตภัณฑ์โนสโกปนะครับ
นี่อยู่บ่อนี้
เป็นบูธหมายเลขห้า ขออนุญาตนะครับท่านใด
นี่ครับสำหรับบ่อมาชัวแชมเปี้ยนนะครับเป็นโชว่าไซส์หกสิบห้านะครับ
แล้วผมเชื่อว่า อีกไม่นานนะครับท่านตัดสินนะครับสำหรับปลา
แต่ว่าบ่อนี้ ตอนนี้เขาปิดฝาอยู่นะครับ ก็เลยจะแบบ
ไซส์เล็กนะครับ
ดูลำบากนิดนึงนะครับ
ตั้งแต่สิบห้าฟุตยัน สี่สิบห้า ฟุตนะครับกรรมการ
แต่เราก็จะพยายามแง้มให้ดูกัน
กำลังตัดสินในรอบสุดท้ายทีเดียวนะครับ อีกไม่กี่อึดใจครับ
เรียกได้ว่าเป็นโชว่าที่แบบสมบูรณ์แบบมากๆเลยนะครับทั้ง
รอสักครู่นะครับ จะได้ทราบรางวัล Major ไม่ว่าจะเป็น
ลวดลาย body นะครับแล้วคุณภาพ
Young Champion Baby
ตอนนี้เรามาอยู่ที่หน้าบ่อปลามาชัวแชมเปี้ยนนะครับ เป็นโชว่าไซส์หกสิบห้าเซนนะจากเซกิกุชินะครับ อันนี้เป็นปลาที่ ได้รางวัลมาชัวร์เนาะ ก็เรียกได้ว่าเป็นรอง Grand Champion นะครับ ตัวนี้บอกตามตรงว่าเป็นปลาที่ผมประทับใจมากๆนะครับสำหรับงานนี้ ด้วยส่วนตัวผมชอบโชว่าอยู่แล้ว แล้วแบบ มันจี๊ดจ๊าดเหลือเกินนะครับตัวนี้
ชอบโชว่าแล้วทำไมคุณหาซื้อแต่ตันโจโชว่าครับ
<laughs> ตอนนี้ตันโจโชว่ามีเจ็ดสิบตัวแล้ว นี่ดูตัวนี้เป็นไง ลวดลายเขาแบบลงตัวมากๆเลยนะ ทั้งแดงขาวและดำนะครับ
ใช่ครับ ด้วย pattern ของเขาด้วย body ของเขาเขา
ใช่ สวยงามมาก เซกิกุชิโคยฟาร์มนะครับ เป็นฟาร์มอีกฟาร์มหนึ่งที่ทำโชว่าได้แบบว่า
ดี
ลวดลาย modern มากๆนะครับ
ใช่
มีคุณภาพดีมากเลยตัวนี้
หลังๆมาทำไม่แพ้ไดนิชิอิซ่าเลยนะครับ ต้องยอมรับว่าเขาทำไปได้ดีมาก
อืม โอเค เดี๋ยวเราไปดู บ่ออื่นๆกันบ้างนะครับ
เดี๋ยวเราพาทุกคนมาดูโบตันแชมเปี้ยนกันนะครับ นี่ อ่า อันนี้คือสายพันธุ์อะไรครับกัน
ตัวนี้เป็นคินโกโรโมะโชว่า
คินโชวาอ๋อคิน คินโกโรโมะโชวาอ่า
ใช่ สวยมากนะครับ กับไซส์หกสิบห้า
อืม
เซน
ใช่ครับ
ก็เป็นโช <laughs> เป็นโชว่าผิวเงานะครับ
ใช่ครับ ก็จะเป็นคินโกโรโมะโชวา
ใช่ คือเป็นปลาที่ค่อนข้างหายากด้วย ด้วยความที่เขาเป็นโกโรโมโชว่าด้วยนะครับ สวยงามมาก ตัว ตัวนี้เราไม่รู้รายละเอียดนะครับว่าฟาร์มอะไร
ใช่ครับ
นะฮะ
เสร็จจากโบตันแชมเปี้ยนแล้วเดี๋ยวเราพาทุกคนไปดูทัตสึบากิแชมเปี้ยนกันครับ ทัตสึบากิแชมเปี้ยนนะครับ เป็นปลาสายพันธุ์น่าจะตันโจโชวาเนาะ อ่า ตันโจโชวานะครับ จากฟาร์มอะไรอันนี้ไม่แน่ใจครับ ไม่ทราบรายละเอียดนะครับ ก็เป็น
ไม่แน่ใจว่าตันโจโชว่าหรือตันโจ
โชวาหรือตันโจชิโร่นะครับ ไม่แน่ใจแต่เป็นตันโจที่ดำ
ฟินิกซ์
finish แล้วนะครับ แต่เดาว่าน่าจะเป็นตันโจชิโร่นะ
อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับไม่แน่ใจเรื่องรายละเอียด
อันนี้ไม่แน่ใจไม่แน่ใจนะครับ ใช่ ก็เป็น
นะครับอันนี้เราก็พาพี่ๆทุกท่านนะครับ มาดูปลาที่ได้รางวัล
ใช่ ก็เป็นปลาที่ pattern สวย แล้วก็ body ค่อนข้างดี
นะ
ผิวสะอาดขาวมาก
ซึบากิแชมเปี้ยน
ใช่ครับ เหมาะสม
โอเค เดี๋ยวไปดูต่อไปกัน
เหมาะสมมาก แล้วรางวัลต่อไปนะครับ เป็นรางวัลฮานะแชมเปี้ยนนะครับ ปลาที่ได้ก็คือตันโจกุจกุ เอ้ย ตันโตโคฮากุนะครับ เมื่อกี้ก่อนที่ผมจะมาถ่ายเนี่ย มีพี่ๆเขายืนมองแล้วบอกว่า body ดีมากนะครับ
นะ perfect มากเลย
อืม perfect มากครับ ต่อมานะครับ มาดูมิยาบิแชมเปี้ยนกันบ้างนะครับ เป็นปลาโคฮากุนะครับ ความรู้สึกไงบ้างครับ
ก็สวยนะครับ แต่ผมส่วนตัวไม่ค่อยชอบโคฮากุยละ <laughs> ชอบว่ามันติดตา
คุณคุณมันไปชอบโชว่าตัวนั้นแล้วอ่ะ
แต่ตัวนี้ก็สวยนะครับ
ใช่แต่ตัวนี้ก็สวยครับ body อะไรก็
มิยาบิแชมเปี้ยน
สวยงาม
ก็คือเป็นเบอร์หนึ่งของกัวซันเก้
ใช่ครับ
นะครับ
สวยมาก
ตัวในฟาร์มอะไรเราไม่ไม่รู้นะครับ
ไม่แน่ใจนะครับ ไม่แน่ใจรายละเอียดในเรื่องฟาร์มนะครับ อ่ะเสร็จจากมิยาบิแล้วไปดู Adult Champion กันดีกว่า Adult Champion ก็เป็นโคฮากุ
มีแบบว่าสวยแบบดูง่ายกับเหี้ยแบบไม่ต้องดูเลยอะ
นะครับ อันนี้ไซส์เท่าไหร่ไม่แน่ใจห้าสิบห้า
ห้าสิบห้า
นะครับ Adult Champion เป็นโคฮากุนะครับ ฟาร์มรายละเอียดไม่แน่ใจนะครับ
ก็บอกว่าดู
อืม
แค่ชำเลืองไปดูอะกรรมการกรรมการแค่ชำเลืองไปดูก็เดินผ่านเลยไอ้เหี้ยไม่ต้องไม่ต้องแวะ
ซากุระมายัง
อ๋อโอเคไปเลย
และรางวัลต่อไปนะครับ เรามาดูรางวัลซากุระแชมเปี้ยนนะครับ เป็นปลาสายคาวารินะครับ อ่า ชื่อสายพันธุ์ของเขาเนี่ยก็คือ Black Zeus นะครับ จากไดนิชินะครับ คือเขาพัฒนาต่อมาจาก Black Diamond ป่ะ
เป็นสายพันธุ์ที่ต่อจาก Black Diamond Black Diamond ไม่ได้ทำละ
อ่าเป็น Black Diamond ไม่ได้ทำแล้วเขามาทำ Black Zeus แทนนะครับ
ก็มาทำแบ็กซูส ก็จะเป็นปลาสายคาวาริที่อ่าจะเป็นคล้ายๆกับปลาดอยนะครับ
คือสังเกต สัง อ่าใช่
โดยที่ตรงช่วงกลางลำตัวเนี่ย
ช่วงกลางลำตัวพื้นดำเขาเนี่ยจะออกลักษณะเหมือนดอยส์นะครับแล้วก็
ใช่เกล็ดเกล็ดข้างบนจะเหมือนกับปลา
เกล็ดข้างบนจะเหมือนปลาธรรมดานะครับเกล็ดด้านเกล็ดตรงช่วงหลังๆจะเป็นกินลิน
แล้วก็เกล็ดด้าน แล้วก็เกล็ดด้านข้างตัวนะครับ จะเป็นแบบเกล็ดดอยนะครับ
ถูกต้องครับเป็นสายพันธุ์ที่แปลกมากและน่าสนใจมากครับ
แปลก
ของไดนิชิเขา breed มาใหม่เนาะ
อืม
อ่าเป็นสายพันธุ์ที่ผมบอกเลยว่า
น่าสนใจ
น่าสนใจสนใจน่าสนใจกว่า Black Diamond อีกถ้าพูดตรงๆ เพราะว่าเขาสามารถ breed ออกมาให้มันออกมาได้สามลักษณะด้วยกัน น่าสนใจมากครับ โอเคครับ ตอนนี้เดี๋ยวเรามาดูปลาที่ได้รางวัลใหญ่ในเรื่องในส่วนของปลาถุงกันบ้างนะครับ ว่ามีรางวัลอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวพาไปดูกันเลยอยู่ตรงนู้นโอเคครับ เรามาถึงลานตัดสินปลาถุงกันแล้วนะครับ ที่ได้รางวัลใหญ่ๆในงานนี้นะครับ อ่า
ยังแชมเปี้ยน
ยังแชมเปี้ยนครับ เป็นกินลิน
โคฮั
โคฮากุนะครับ อ่า
โอ้โห สวยงามมากตัวนี้
โอ้แล้วกินลินโคยังแชมเปี้ยนเป็นกินลินนี่เพิ่งเคยเห็นนะ
อืม ลิ้นแน่นมากเลยนะ
ใช่ เบียดพวกปลาสายหลักหมดเลยนะเนี่ย
แต่คุณภาพดีมากเลยตัวนี้
คุณภาพดีมากกินลินแน่นเป๊ะเลย
ใช่ นี่แล้วก็รางวัลโคคุเกียวนะครับ
อ่า โคฮาเกียว
ก็คือ Best in Size สี่สิบห้า บุก็เป็นโคฮากุเหมือนกันนะครับ
โคฮากุเหมือนกันครับ
เอามาดิกูเฉย
อ่า
อืม
ดูคร่าวๆกันครับ
นี่อันนี้ อันนี้คือปลาของพี่ชา
อ่าก็ได้ที่หนึ่ง
มิยาบิ
ที่มิยาบิฮะอ่ามิยาบิสี่สิบบุนะครับปลาพิชาก็ได้ไป
อันนี้ปลาพี่ชาระยองกล้วย
ใช่ครับ
ครับ
เดี๋ยวตอนเบนชิ่งอ่ะเขาเบนชิ่งแล้วแล้วอยู่ดีๆแม่งมาดิสผมดิสผมเฉย เออว่าปลาเกิด ไม่จริงๆมันขีดไอ้นี่ผิดแม่งขีดผมแล้วแม่งขีดเลยมาแม่งก็ไม่ตัดสินปลาผมงง
เบบี้ไซส์สามสิบห้า โชว่าโชว่า
โชว่าได้รางวัลอะไรเนี่ย มิยาบิ Baby Champion นะครับเป็นโชว่านะครับ
Baby Champion
รางวัลต่อมานะครับ
Mini Champion
Mini Champion นะครับเป็น
ปลาเล็กสุดในงาน เป็นอะไรโงชิกิ
เป็นโงชิกิอ้าวโห
หูสวยมากเลยอ่ะ
สวยมากแดงลอยมากเลยชอบ ซื้อไหมครับ
โหสุดยอด
สวยนะตัวเนี้ย
ดูคนดูลายเขาดิ
อืม pattern อะไรสวยมากเลยอ่ะ
อืม นี่นะครับ ปลารางวัลใหญ่ๆสำหรับงานปลาถุง
ก็ รางวัลใหญ่ๆนะครับของปลาถุงเราก็ได้ให้ทุกท่านได้ชมไปแล้วนะครับรางวัลใหญ่ๆจริงๆนะครับเราขอถ่ายแค่รางวัลใหญ่ๆจริงๆเพราะว่าปลามันเยอะมากถ่ายหมดไม่ไหวนะครับ สุดยอดครับบรรยากาศในวันนี้คึกคืนมากส่วนปลาที่เราส่งไปนะครับ รู้สึกว่าจะได้
ที่หนึ่งเหรอ
ที่สี่
เอ้าทำไมโดนดิสอีกแล้วอ่ะ
ฮะ โดนดิสหรือโดนดิสเหรอ
โดนดิสเพราะอะไรอ่ะ
ดิสเหรอไม่ได้ดิส
อ๋อแอปพู
แอปพูฟคือผ่านได้ที่สี่
แต่ว่า เหมือนตอนแรกเหมือนได้ที่หนึ่ง
ตอนแรกเหมือนจะเขียนที่หนึ่งแล้วก็มาเปลี่ยนไปเป็นที่สี่
อืม อันนี้ไม่รู้เหมือนกัน
อันนี้อันนี้ไม่รู้ว่าเพราะเหตุผลเพราะอะไร
กินลินคุจกุนะครับ
นะครับ แต่ที่หนึ่งที่สองมันหายไปมันน่าจะขึ้นมาเป็นที่สามหรือเปล่าไม่รู้ นะครับ ก็เสร็จไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับงานประกวดปลาของ TNPA ในวันนี้นะครับบรรยากาศรอบๆงานก็คึกคักมากปลาที่ได้รางวัลก็สวยมากๆเลยครับสำหรับพี่ๆที่มาในงานนี้ครับก็จะเห็นนะครับว่า ปลาแต่ละตัวเนี่ยมีลักษณะยังไงจะเอาไปพัฒนาในการเลี้ยงต่อยังไงนะครับก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับสำหรับท่านที่ชอบก็อย่าลืมกด Like กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ